ใส่สีเรียบจนชินใส่ชุดที่อยู่บนตัวดีกว่า บ่าวเพียงนำชุดมาส่งส่วนจะใส่ตัวไหนคุณหนูรองตัดสินใจเองเถอะ
คุณหนูไหนคุณหนูใหญ่บอกว่าฝ่าบาททรงโปรดสีเขียวที่สุดเหตุใดไม่ยอมใส่เล่า หรือว่า นางจะหลอกท่าน
นางอาจไม่ได้หลอก แต่ไม่จริงทั้งหมดแน่นอนพวกเราระวังไว้ก่อนดีกว่า
คุณหนู ย่าและคุณหนูเมื่อคืนมีคนนำชุดที่ท่านจะใส่ไปตัดขาดหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ชุดสีเขียวที่ยังสภาพดี
ก็ได้ จะให้ข้าใส่ให้ได้สินะ เช่นนั้นข้าจะใส่ให้พวกเจ้าดู
หนึ่งตัวดี สวมชุดสีเขียวและจริงๆ มา สภาพอย่างเจ้าคู่ควรใส่ชุดสีเดียวกับคุณหนูของเรางั้นหรือ
คุณหนูรองเหิมเกริมเกินไปแล้วที่นี่วังหลวงนะ
นางคือน้องสาวของฮองเฮาอย่าว่าแต่ตบสองฉาดเลยต่อให้ตีจนตายก็มีฮองเฮาหนุนหลัง มองอะไรของเจ้า คุณหนู ดูสิมีพวกไร้ตาอีกแล้ว
คุณหนูเจียงเข้าใจผิดแล้วคุณหนูโดดเด่นเป็นสง่าถ้าบอบบางเหมือนต้นหลิวจะกล้าแข่งกับท่านอย่างไร
หากพวกเจ้าบริสุทธิ์ใจเหตุใดจึงหลอกไม่ยอมออกมาแล้วคุณหนูบอกว่านางจงใจปิดบังท่าน
เป้าเย่แลกนางออกมาให้ข้า ข้าก็อยากเห็นเหมือนกันว่านางบอบบางอย่างไรถึงไม่กล้าพบผู้คน
คุณหนูเป็นชุดสีเขียวจริงด้วย
ฝูชูจะสลับชุดกับข้า
ฮะ
จากนั้นเฉียวกับแม่พวกนางตั้งใจให้ข้าใส่ชุดนี้ ในนั้นต้องมีอะไรแน่
เจ้าค่ะคุณหนู แต่ว่าชุดของบ่าวดูเรียบเกินไปไม่ขับความงามของท่านเลย
เด็กโง่ หากเจ้าเป็นฝ่าบาทในการคัดหญิงงามที่ฉูดฉาดเหมือนดอกไม้บานแข่งกันเจ้าจะสังเกตเห็นอะไร
เข้าใจแล้ว
ยังกล้าโกหกอีกเป้าเย่ลากนางออกมาตบนางให้ปากฉีก
เจ้าค่ะ ออกมา
คุณหนูเจียงเข้าใจผิดแล้วข้าต่างหากที่มาคัดเลือก นางคือสาวใช้ข้า
สาวใช้ สาวใช้คนนี้สวมกระโปรงผ้าไหมทอลาย แต่เจ้ากลับแต่งตัวดูยากจน เจ้าคิดว่าข้าโง่เหรอ
ข้าเป็นแค่ลูกสาวอนุต่ำต้อย ได้รับการปฏิบัติในบ้านเทียบสาวใช้ยังไม่ติดท่านแม่ให้ข้าแต่งตัวเช่นนี้ก็เพื่อให้ข้าตกรอบเร็วๆ
สวยจริงๆ ข้าได้เข้าเฝ้าฝ่าบาทกับคนแบบนี้ได้อย่างไร
คุณหนูฟาว่าลูกสาวอนุคนนี้แต่งตัวไม่ฉูดฉาดหน้าตาก็งดงามใช้ได้หากนางกลายเป็นคู่แข่งของท่านท่านว่าควรจัดการหรือไม่ เฮ้ย ดีนะที่คุณหนูสลับชุดกับบ่าวก่อนนึกไม่ถึงว่าคุณหนูเจียงก็มาร่วมคัดเลือกด้วย
ฮองเฮาเข้าวังมา5 ปีแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยเจิ้นกัวกงหาศิษย์หุบเขาเทพโอสถมารักษานางไม่ได้ย่อมต้องส่งลูกสาวคนเล็กเข้าวังอยู่แล้วเพื่อชดเชยท้องไม่ได้เรื่องของฮองเฮา
ศิษย์หุบเขาเทพโอสถแต่หมอเทวดาเสื้อมีนิสัยแปลกประหลาดไม่รับลูกศิษย์เลย
ไม่แล้วเขามีลูกศิษย์ แต่เขาจะหาเจอหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ค่ะ
คุณหนูเซินเมื่อครู่คุณหนูของเราเสียมารยาทแล้วชาถ้วยนี้แทนคำขอโทษให้เจ้า นั่นชาอะไรนะ
อุบายตื้นๆเช่นนี้ยังคิดจะตบตาข้าอีก
ให้ข้าสักถ้วยได้ไหมกระหายพอดี
ดูเจ้าไม่มั่นใจแบบนี้หรือว่าวางยาพิษล่ะ
ที่นี่ในวังหลวงนะ ใครจะกล้าวางยากัน ดูสิไม่มีพิษ ชาถ้วยนี้ข้าสัมผัสแล้วข้าดื่มก่อนแล้วกัน
ดื่มไปเถอะเจ้ารนหาที่ตายเองมาโทษข้าไม่ได้ ตอนนี้คุณหนูเซินน่าจะเชื่อได้แล้วนะหากยังไม่ดื่มอีกถือว่าไม่ไว้หน้าจวนกัวกง นี่คงไม่มีพิษกระมัง
ไม่มีพิษ แต่มียาปลุกกำหนัด เจียงหวันหนิงวางแผนชั่วร้ายนะ เช่นนั้นเคารพมิสู้ทำตาม
<laughs>
ยังไม่ถูกเลือกถอยไป
ไม่สวยก็ลำบากหน่อยนะ
ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วเราเองก็เหนื่อยแล้วที่เหลือฮองเฮาดูเองก็แล้วกัน
ฝ่าบาท อย่างไรฝ่าบาททอดพระเนตรกลุ่มสุดท้ายเถิด จะถึงกลุ่มหนิงเอ๋อแล้ว ข้าต้องให้นางทำให้ฝ่าบาทประทับใจ
หญิงงามเข้ามาได้ คนที่สวมชุดสีคราม เจ้า มีนามว่าอะไร
หม่อมฉันเสิ่นจือเนี่ยนบุตรีคนรองของเสิ่นเม่าเสีย ราชสกเจี้ยเจี้ยนที่7
ฝ่าบาท คนตรงกลางที่สวมชุดสีเขียวคือน้องสาวของหม่อมฉันวานหนิง
เป็นนางแล้วกัน
ฝ่าบาท คัดเลือกหญิงงามควรเน้นชาติตระกูลคุณธรรม จะหลงความงามได้อย่างไร
เราชอบ เลือกหญิงงามไม่ใช่ฮองเฮาคุณธรรมอะไรกัน วันหลังจะมีสนมเพิ่ม ตำแหน่งฮองเฮาของเจ้า จะอยู่ได้อีกนานเพียงใด เสิ่นจือเนี่ยนผ่านคัดเลือกเก็บไว้
ขอบพระทัยฝ่าบาทขอจงทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
เหตุใดยายังไม่ออกฤทธิ์
บังอาจ หญิงงามเจ้าอิดกุยเสียกริยาต่อหน้าพระพักตร์ทหารลากออกไปโปรยให้ตาย
ฝ่าบาท
เฮ้ยมา
ฝ่าบาทโปรดละเว้น น้ำชาเมื่อครู่มีปัญหาแน่
ใครให้น้ำชาเจ้าดื่ม
นางเพคะ เมื่อครู่หม่อมฉันเห็นว่าเสิ่นจือเนี่ยนมอบน้ำชาให้นางดื่มเพคะใช่ใช่เพคะฝ่าบาทโปรดให้ความเป็นธรรม
เป็นอย่างที่นางว่าหรือ
หม่อมฉันถูกใส่ความน้ำชานั่นสาวใช้ของคุณหนูรองเจียงยกมาเพคะ
เหลวไหลข้าให้สาวใช้ยกน้ำชาให้เจ้าดื่มเมื่อใดกัน หญิงงามที่อยู่ตรงนั้น มีใครเห็นหรือไม่ มีหรือไม่
ข้าสายตาสั้น
ฝ่าบาท นางจะทำเรื่องต่ำๆเช่นนี้ได้อย่างไรฝ่าบาทโปรดพิจารณา
ช่างเป็นหญิงงามมีพิษสง เหตุใดร้อนเช่นนี้ ทหารเรียกหมอหลวง ทูลฝ่าบาทหญิงงามถูกยาปลุกกำหนัดชนิดเดียวกันยามยาออกฤทธิ์ทนได้ยากมากผู้ที่ประคองสติได้อย่างหญิงงามสกุลเซินหาได้ยากยิ่ง
หม่อมฉัน ไม่กล้าเสียกิริยาต่อหน้าพระพักตร์ หม่อมฉันถึงได้ อดทนถึงที่สุดแต่ฝ่าบาทเพคะยานั่นไม่ใช่ฝีมือหม่อมฉันจริง
เจ้าพักผ่อนให้ดีก่อน ที่เหลือเราจัดการเอง หลี่ฉางเต๋อ ประคองนางไปพักผ่อน
เพคะ ฝ่าบาท ตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์ยังไม่เคยมีหญิงงามคนใดได้เป็นกุ้ยเหรินทันที
ฮองเฮา เจ้าเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่า
ฝ่าบาทหมายความว่าอย่างไร
ให้ท้ายน้องสาวทำร้ายหญิงงามคนอื่นควรโดนโทษได้
ฝ่าบาทโปรดพิจารณาทุกอย่างนี้ต้องเป็น อ๋อ เพราะสาวใช้ของหม่อมฉันนางถูกคนยุยงอยากใส่ร้ายสกุลเจียง
สนมเซินคิดว่าอย่างไร เจียงหวานหนิงทำร้ายเจ้าไหม พูดออกมา เราจะจัดการให้
เจียงหวันหนิงมีฮองเฮากับโจร